สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ส่วนตัวของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับ ว่าผู้ติดตามตรงนี้นะครับนั้นจะเพิ่มยังไงนะครับ ก็ดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลย อย่างแรกนะให้ทุกคนเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า kmm-ts แบบนี้นะครับเว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลย พอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีแล้วแบบผมนะครับให้ทำการลงชื่อก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกกันก่อนเลย ชื่อใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้นะ อีเมลนั้นนะครับสามารถมั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยนะครับอีเมลตัวนี้แล้วก็ติ๊ก2ช่องนี้กันด้วยนะครับ เมื่อทำการติ๊กแล้วนะครับกรอกแล้วนะครับ ไปทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ลงชื่อก็ใช้งานกันนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านมาดูที่ตรงหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่จะเป็น Facebook นะครับ เป็น YouTube TikTok แล้วก็เป็น Instagram นั่นเองนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับก็จะเป็นเพิ่มต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์คนเข้ากลุ่มรีวิวแฟนเพจแชร์โพสต์คนคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอะไรต่างๆนะทุกคนสามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ ส่วนใครนะครับที่สนใจแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นรองรับด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจก็จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนผมก็จะมาในหัวข้อ Facebook นะครับ ด้านบนสามารถกดได้นะครับ ตรงหมวดหมู่เราก็จะได้เลือกง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเนาะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วผมก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะ ผมก็จะเอาเป็นตัว 2 แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ทุกคนอ่านหมายเหตุที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนทำอะไรกันต่อนะครับ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับง่ายๆเลยเป็นลิงก์โปรไฟล์นั่นเองนะครับให้ทำการก๊อปไปแล้วกดวางแล้วเจอหัวข้อปริมาณอันนี้คือปริมาณยอดผู้ติดตามนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มว่าทุกคนต้องการเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปั๊มไปเลยนะครับ ขั้นต่ำ101พอค่าบริการขึ้นมานะครับ ทุกคนกดสั่งซื้อไปเลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเอง แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนั่นเองนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์หรือเพิ่มอะไรนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับในวันที่ทำการรอยอดผู้ติดตามขออนุญาตดูยอดเดิมจะเป็น 4680 นะครับให้จำไว้นะครับ 4,680 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเราเลขออเดอร์ล่าสุดตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งแอดมินได้นะ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปก็แจ้งเขาได้เลยนั่นเองนะครับ เราจะมีหัวข้อปริมาณ มีค่าบริการที่เราจ่ายนะครับ แล้วก็มีหัวข้อลิงก์เนาะ แล้วก็สถานะของระบบก็รอดำเนินการแบบนี้เลย หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ
การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับเราก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็น ตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะ แล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับ เขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5% นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้ยอดผู้ติดตามผมก็ได้ทำการเพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วก็เป็น 4,790 แบบนี้เลยนะครับถ้าใครนะครับสนใจปั้มติดตามแบบนี้นะครับปั้มไลค์หรือปั๊มแชร์ปั๊มอะไรต่างๆนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ